สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมตำหนิวัดเกศไชโยเบื้องต้นนะครับ พิมพ์7ชั้น นิยมนะครับ วันนี้เราจะถอดออกจากกรอบมานะครับ มาชี้ตำหนิเบื้องต้น ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เผื่อท่านใดมีไว้บูชา อาจจะไม่รู้นะครับว่าเป็นสมเด็จวัดเกศไชโย พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ จะมีซุ้มครอบแก้วนะครับ และจะมีกรอบกระจกนะครับ จะต่างจากพระสมเด็จธรรมดา เส้นนี้นะครับ โบราณจะเรียกว่ากรอบกระจกนะครับ จะเป็นกรอบที่เข้ามาจากเนื้อนะครับ ด้านข้างส่วนมากนะครับ จะมีรอยฝนนะครับ เลยจะทำให้ดูลักษณะเป็นมนๆนะครับ ลักษณะการแต่งนะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยจะสร้างก่อนพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ จัดสร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โตปลุกเสกนะครับ องค์นี้เป็น7ชั้นนิยมนะครับ ด้านหลัง เนื้อจะละเอียดนะครับ อาจมีคราบกรุเก่านะครับ เพราะเป็นพระบรรจุกรุนะครับ ลักษณะขอบนี่จะมนนะครับ ด้านใต้กรอบกระจกนี้นะครับ ถ้าเป็น7ชั้นนิยมนะครับ จะมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ด้านใต้นะครับ ต้องตะแคงดูนะครับ หรือส่องดูนะครับ ถ้ามองผิวเผินจะไม่เห็นนะครับ ต้องตะแคงดูนะครับ จะมีเส้นแม่บังคับพิมพ์นะครับ พระเกศนะครับ จะเหมือนเปลวเทียนสะบัดนะครับ จะขึ้นไปแล้วสะบัดไปทางขวานิดนึงนะครับ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ ถ้าเป็น7ชั้นนิยมนะครับ ถือเป็นพระสำคัญของสมเด็จโตนะครับ เปลวเทียนสะบัดนะครับ พระเกศเหมือนปลีกล้วยนะครับ ขึ้นไปแล้วสะบัดปลายนิดนึงนะครับ ด้านข้างด้านนี้จะเหมือนชายธงนะครับ ตามตำราโบราณนะครับ จะขึ้นไป ปลายจะขึ้นไปหน่อยนะครับ เหมือนปลายธงสะบัดนะครับ ขึ้นไปเหมือนปลายธงสะบัด ถือเป็นพระมีราคาสูงนะครับ ด้าน ข้างบนนี้ที่เขาบอกกันนะครับ จะ มีเนื้อเกินนิดนึงนะครับ ต้องตะแคงดูนะครับ บริเวณฐานด้าน ข้างขององค์พระตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินนะครับ เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับ แต่อาจจะเลือนลางตามอายุนะครับ เพราะเป็นพระเก่านะครับ ฐานจะมี7ชั้นนะครับ แขนท่านจะ กลมโค้งลงมานะครับ หูข้างนี้นะครับ จะต่ำกว่าหูข้างนี้นะครับ7ชั้นนิยมหูจะไม่ปะบ่านะครับ บางท่านเอาพิมพ์หูปะบ่ามา ลงกันนะครับ แล้วอ้างว่าเป็น7ชั้นนิยมนะครับ7ชั้นนิยมหูจะไม่ปะบ่านะครับ สังเกตนะครับ เส้นใต้ กรอบกระจกนี่นะครับ ถ้าเป็น7ชั้นนิยมจะต้องมีนะครับ เพราะมีคนมามั่วนะครับ เอาพิมพ์7ชั้นหูปะบ่ามาบอกว่าเป็น7ชั้นนิยมนะครับ7ชั้นนิยมหูจะไม่มาถึงบ่านะครับ พระเกศจะต้องเป็นเปลวเทียนสะบัดนะครับ ข้างนี้จะเป็น ธงนะครับ วันนี้ก็พามาชมตำหนิคร่าวๆนะครับ ของพระสมเด็จเกศไชโย พิมพ์7ชั้นนิยมนะครับ